สบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดีตอนบ่ายเด้อ มื้อนี้ มาเบิ่งงัวนางด่างสิออกลูก เบ่งขะใหญ่ขะใหญ่อยู่ โฟออกมาแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้ตัวแม่หรือตัวเทิกเนาะ แล้วก็ลูกที่สามแล้วเราก็ได้ สามตัวนี้ละ แล้วก็อาจจะง่าย กว่าแม่งัวสาวแน่เนาะ สิง่ายหรือสิยากแล้ว แหกเข็นตีนออกมาแล้วปะล้อ โอ้ยเสือกคือเป็นตาของแท้นี่ ย่าน เพิ่นย่านคน ลักอายบ่ ลักอายสิไปนั่งอยู่เตียง เพิ่นลักอายพี่น้องเอ้ย ลุกขึ้นแล้ว เห็นว่าสิได้อยู่แต่ว่า เห็นคนมาแล้วลูก ปล่อยให้เพิ่นอยู่ผู้เดียวก่อน มานั่งรออยู่เตียงจ้ะ กราบสบายดีพี่น้องพบพ้อกับซ่องบ่าวแขกอีกเลยเนาะ มื้อนี้บ่าวแขกสิ มาเบิ่งว่าออกลูกเนาะ นางด่างลาสิออกลูกแล้ว เจ็บท้องแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย หางกระสีดเกิ้งเด้งเกิ้งเด้งแล้วอยากออกแล้วแต่ว่า แต่ว่ายังบ่ได้ออกเห็นแต่พวตีนพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้ตัวแม่หรือตัวเทิกเนาะ ลูกสามแล้วนี่นะลูกที่สาม แล้วก็สิเป็นผู้ได้ง่ายแน่อยู่ดอกคัน มันก็บ่คือแม่แรก ออกมาทานฮู้บ่ว่าแม่น่ะเมื่อยเลยนะ คันหัวโผล่ออกมานี่ก็คือว่าง่ายอยู่ อันนี้คาแต่น้ำหัวเพิ่นน่ะบ่ออก เพิ่งไปเลี้ยงมางัวก็ได้ มาพักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเห็นเพิ่นเจ็บท้อง ใครแต่งัวน้อย คันแนวสมงัวพันธุ์นี่คือทรงสิแห้งสิออกบ่ได้ งัวลาดยังว่าน้อยมันยังออกยาก แม่เบ่งเสียงดังอึกอึกอยู่ หันใจใหญ่ขนาด หันใจเท่าสร้าง เฮ็ดใจเท่าสร้างไว้เด้ออีหลาอีด่าง เบ่งเบ่งเบ่ง วิทย์แล้วก็วิทย์ สุดกำลังเราละแล้วก็เบ่ง กูก็อยากซอยมึงเด้แต่ว่าคันเขาไปใกล้นี่ก็จังนั้นก็ลุกอีก เอ้าเห็นดังออกมาแล้วดังออกมาแล้ว โผล่ออกมาแล้ว ถ้าวิทย์หัวนี่ง่าย อืม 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 เบ่งเสืองัว งัวส่วนหลายสิเอาหัวออกมาก่อนเนาะ กับตีน หน้า อืมเบ่งจนขี้หยอด ธรรมดา เอาเด้อเอาเด้อนิดเดียวก็หวิดแล้ว เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ เบ่ง อีกน้อยนึงอีกน้อยนึง เบิ่ง สิซอย มันซอยได้เด้อ มันวิดหัว อืมเบ้ง แน่นไว้ ขนาดว่าดึงซ้อยยังแน่น แน่น เป็นจังซี่ โอ้ย ปานนั้นจะบ่เห็นเจ็บเนาะ ดึงแน่นปานนี้ยัง ออกมานี่ อุ้ยหนาแล้วเวอร์ เหมือนแม่ไม่มีเฟด เอาออกมา ออกมา ออกมา ออกมาสิ เออ ทำอะไรอยู่ เอ้ย เหนื่อยแล้วนะ อ่ะปิดก่อนพี่น้องเอ้ย พักผ่อนก่อน ออกมาซ้ำนี่แล้ว <sighs> คาดการว่าน่าจะด่างเหมือนแม่เนาะ หน้าเวอร์ แต่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมารุ้นกันจ้ะ อู้หู อะไรออกมาน้องออกมาไวจัง ไม่ใช่น้องแล้วนี่พกเยี่ยว เออ ได้ลูกสาวนะ เรามาแต่ลูกสาวสี่สาวแล้ว เออสามสาวแล้ว ลุ้นนึกว่าจะเป็นตัวเถิก แต่สุดท้ายก็เป็นผู้หญิง นึกว่าน้องออกมา ไม่น่าจะไวเนาะ เอาเลยดูแลเอาเองนะ เดี๋ยวน้องออกค่อยมาเบิ่งกันพี่น้อง ให้เพิ่นเลี้ยเอาเองเพิ่น ปาดบัดนี้เพิ่นสิเอาขนมให้หมูบ่ลูก เจ้าน่ะแพงมันปานนั้นบ่ลูก เอาจะให้มันกินเพิ่นจะมาเอาให้พระเจ้ากิน หมูก็จะกินน้ำบัดนี้ นั่นนั่นนั่น มันดมเบิ่งกินแล้ว
ปัจจัย มันดี เป็นบ้ามาเคี้ยว
โอ้ยหมูนะกะซึ่งซึมเนี่ย เอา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 
เจ้าลืมเป็นอะไร
สิมาเอาน้องงัวกับน้องคำ น้องคำมาสิมาเอาน้องงัว สบายดีพี่น้องนะลูก
สบายดีพี่น้อง
สิมาเอาน้องงัวเมื่อต้มกินแรง
น่ะ มันออกพอดีเลยนะมันดอก
ออกแล้ว
อันนี้
เออกำลังเริ่มออกพี่น้อง ยั่วๆอาหารแรงเจ้าค่ะ ของโปรด
นั่นได้หลูหน่อย
ของอร่อยนะนี่อาหารชั้นดี
ต้นอะไร
เพื่อจะได้กิน
ไม่ใช่ได้ดิ อันนี้ตัวเก้าวะ
ตัวของก็ได้นี่ล่ะ
เออ ก็ได้หลูลายแท้ นะ
อย่าไปเตะเป็ด เป็ดปูสิตาย
โอ้ตะบูเนี่ยกี่ไก่เต้นกิน
ฮะ หมูในใส่สิได้กินไก่ เว้าไป
ก็เมื่อคืนก็เมื่อวานนี่เอาไปให้กินด้วย ไปเส้นแสบเลย
บ่แซ่บบ่
เอาไปแสบ
กินยังบ่แซ่บ
อ่ะมาหาน
ระวังป้าขวมบ่วิดล่มเด้อ <laughs> น้องคิวก็ยังมานำเนาะ
โอ้ยมันก็เต้น ตี นานแท้
อ่ะเต้นเต้นมันจะสิออกเต้นโคโยตี้มึงดูถ้าเอาน้องงัวมีบ่ถ้าเอาน้องงัวเต้นแบบใดจักสิน้องงัวจักสิออกเต้นแบบยั่วๆมึงดูเข้ามา ปิ้นหน้ามา ปิ้นหน้ามาแล้วเต้นได้ไว้
เต้นแบบนี้
เต้นแบบยั่วให้น้องงัวออก
เขาเต้นเขาเต้นแบบเออ
อ่า
เออเพราะมันเต้นไหนเอาไปเต้นดีกว่า
ไปไว้เต้น
เต้นเต้นเต้น
ชมวิวนะครับโอ้โห คนมาเผาน้องงัวกับหลายคนสอง สาม สามน้องคำสี่
พุ่งใหญ่มาก
หมูก็ห้องสดสวดแบบนี้ อ่ะน้องงัวเสร็จก็จะเกลือหมูแล้วนะ เมื่อแรงก็กินตรมน้องงัว น้องคำกินไหมครับ
กินแต่ว่าไม่ใส่มะพริก
กินแต่ว่าบ่ได้ใส่หมักพริก กินหมักพริกรสเป็นหยังอ้าวจะออกแล้วพี่น้อง ว้ายเห็ดแนวไดบาทนี่คือตรงต้นอยู่ โอ้ยมาใหญ่แท้
ปัง
อ้าตกลงขี้ดินจนได้
มาเลยมาเลย
เยอะยั่วเจ้าค่ะ น้องงัวเด้อนี่เด้อ อืม
คนนะสิบเก้าโล
เออ สิบเก้าโลบัดนี้นะ น้องใหญ่เลยปะทอง ใหญ่ๆ แม่คือว่าจะจ้อยนึง
ทำมาสินะสิบเก้าโลดอ่ะ
ฮะผู้ผู้น้อยก็ยันยันขมาเอาบาดนี้
เออยันเอา
ดมมึงดูขมา
ฮะ
ดมมึงดูน้องงัวนะ อุ้ยดมกิน
จะบายไปไหน
ลาจะบาย
จะบายมัน
พี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้กา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ่องบ่แขกเนี่ยเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สิเกลือหมูต้มกินน้องงัวแซ่บๆก่อนมื้อนี้นะ เนาะปะทอง โอ้ย มักกะซาเป็นมักกะซาเลยจ้า
จะบาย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  ค่ะ